Sonja, tule, tule.
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งบรรยากาศค่ะ รีบกลับบ้านแล้วค่ะ น้องหมารออยู่ อันนี้ก็เป็นเส้นทางเดินทางจากอำเภอนะคะ ยายสนกลับจากไปฟื้นฟูกายภาพบำบัดนั่นเองค่ะ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
จากที่ยายสนไปทำกายภาพบำบัด
สีสันสวยงาม
ระยะทาง 40 กว่ากิโลเมตร
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
แต่จากอำเภอมาบ้านยายสนก็ 33 กิโลเมตรค่ะ
ฤดูกาล และวันเวลา
ช่วงนี้จะเป็นภาคกลางของฟินแลนด์นะคะ เพราะว่ายายสนอยู่ภาคกลางของฟินแลนด์
เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ
นี่เข้ามาอาทิตย์ที่2ที่
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
3 ของเดือนเมษาแล้วนะคะ หิมะก็ยังหลงเหลืออยู่
ตกปลารักในการผจญภัย
อยู่ที่นี่หนาวนานมาก
เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น
ที่เห็นสองข้างทางค่ะ เป็นทุ่งหญ้ากับทุ่งข้าวค่ะ ข้าวที่เขาทำขนมปังนะคะ บางส่วนเขาก็จะปลูกหญ้าค่ะ เป็นทุ่งหญ้าเอาไว้ให้วัวนั่นเองค่ะ บางคนเขาก็จะมีวัวของตัวเอง บางคนที่ไม่มีวัวของตัวเองเขาก็จะปลูกไว้ขายนั่นเองค่ะ
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรักเรื่องราวผจญภัย
บางคนบางท่านมีฟาร์มวัวแต่ว่า
ร่วมทุกข์ ร่วมสุขร่วมปันใจ
หญ้าเขาไม่พอวัวกินเขาก็จะมาซื้อแบบนี้แหละค่ะ
เข้าป่าเข้าใจ
ที่ว่า คนไหนเขาปลูกหญ้าขายนั่นเองค่ะ
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
บางคนบางท่านมีทุ่งนาแต่ไม่มีฟาร์มวัว
ดินแด น
บางทีเขาก็
ที่อบอุ่น
รับจ้างนะคะ
งดงาม
รับจ้างเลี้ยงวัวค่ะ
ฟินแลนด์
อย่างเช่นพวกฟาร์มวัว
ดินแดนแห่งรักงดงาม
เวลาวัวคลอดลูกมาแล้วค่ะ ถ้าเป็นตัวผู้ เขาก็จะมาให้เลี้ยงเอาไว้ เป็นตัวเมียก็ให้เลี้ยงเอาไว้ พอวัวคลอดลูกออกมา พร้อมที่จะรีดนมเขาก็เอาตัวแม่นม ไปเข้าฟาร์มของเขานั่นเองค่ะ แต่สำหรับวัวที่ไม่ได้รีดนมเขาก็จะจ้างเลี้ยงนั่นเองค่ะอยู่ที่นี่แล้วค่ะ อย่างเช่นยายสนอยู่ชนบท ชีวิตของคนชนบทก็จะใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่ง ชีวิตของคนเมืองก็จะใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งค่ะ ก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละค่ะ แต่ในช่วงการสัมผัสของการเป็นอยู่นะคะ ก็จะชอบแตกต่างกันเนาะค่ะสำหรับคนที่ว่า บางคนชินกับการอยู่ในเมืองแล้วจะมาอยู่ ชนบทก็ ไม่ชอบอะไรอย่างกันนั้นเนาะค่ะ แต่สำหรับคนที่อยู่ชนบทแล้วไปอยู่ในเมืองก็ไม่ชอบ ก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะ ก็คือว่า ชินใครชินมันเหมือนกันค่ะอย่างยกตัวอย่างแบบยายสนเคยอยู่บ้านนอกอยู่ชนบทแบบนี้ ถ้าจะให้ยายสนย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองยายสนก็ คงไม่ไปค่ะ เพราะว่ายายสนชอบบรรยากาศ บ้านนอก เพราะว่าเราติดบ้านนอกแล้วค่ะ ทีนี้การเป็นอยู่ของเราเนาะค่ะ เพราะว่าเราใช้การเป็นอยู่อยู่ที่นี่เนาะ คือว่ายายสน ชินนะคะเขาเรียกว่า คนเมืองหากินแบบเมืองเหมือนบ้านเราเขาก็ถนัดคนละอย่าง อย่างยายสนอยู่บ้านนอกยายสนก็ถนัดในการทำมาหากินอยู่บ้านนอก อยู่บ้านนอกถ้าว่ามีงานมีการทำเราก็เดินทางเข้าไปทำงาน แต่ ถ้าหากเราตกงานแบบยายสนในช่วงนี้ตกงานไม่มีอะไรทำ ยายสนก็อยู่บ้านนอกมันเป็นการสะดวกสบายสำหรับยายสน สะดวกสบายอย่างไรเพราะว่ายายสนอยู่ป่า ในช่วงเบอร์รี่เนาะค่ะ เบอร์รี่สุกให้เราเก็บไปขาย พวกเราก็คล่องแคล่วกับการเข้าป่า หาเบอร์รี่นั่นเองค่ะ แต่สำหรับคนไหนที่อยู่ในเมือง เอายกตัวอย่างเช่นหลานของยายสนเนาะค่ะ ก็จะได้ขับรถมาอีกตั้งไกลกว่าจะถึงป่าอะไรอย่างกันนั่นแหละค่ะยายสนถึงบอกว่ายายสนชินกับการที่อยู่ป่า หาเก็บเห็ดเก็บเบอร์รี่ เก็บผักป่า เอาไว้กินนะคะ มันก็ง่ายสำหรับใช้ชีวิตอยู่ชนบทนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้า